โอเคครับ ก็สำหรับในคลิปนี้จะมาสอนวิธีการเปลี่ยน Password กรณีที่เราสามารถเข้าถึงฐานข้อมูลของเราได้นะครับ จากหน้าจอนี้สมมุติว่าเราแบบไม่สามารถที่จะเข้าหน้าหลังบ้านของทาง WordPress ได้นะครับ ตรงนี้เราจำ Password ไม่ได้จริงๆ คือถ้าเกิดว่าในกรณีที่มันอยู่บนเซิร์ฟเวอร์จริงๆเนี่ย เราสามารถที่จะคลิกในส่วนของ lost password นะครับ แล้วก็ไปทำการที่จะ reset password นะครับ ให้มันส่งมาทางอีเมลต่างๆเนี่ยสามารถทำได้ แต่ว่ากรณีที่เป็นอยู่ในเครื่องที่เรากำลังทดลองทำงานอยู่เนี่ย เราสามารถเข้าไปแก้ไขได้ที่ฐานข้อมูลนะครับ ซึ่งเราก็จะไปที่ตัว phpMyAdmin นะครับ จากนั้นไปหาตารางตัวที่เป็น wp_users ตัวนี้นะครับ ตอนนี้เราจะเห็นว่าเรามีรายการผู้ใช้ก็คือตัวผมที่เป็นแอดมินนะครับ username เรารู้แล้วว่า Wutthipong นะครับ แต่ password เนี่ยมันมีการ hash ด้วยฟังก์ชันของทาง WordPress นะครับ มันจะเป็น MD5 รูปแบบหนึ่งนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราจำเป็นต้องไปแก้ในส่วนของตัว field ที่เป็น user pass ตัวนี้ ซึ่งถ้าเราไปพิมพ์ตัวอักษรที่เราต้องการลงไปเลยเนี่ย มันจะใช้ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันต้องเทียบค่าที่เป็นค่า hash นะ เพราะฉะนั้นให้เราเนี่ยไปที่เว็บ Google ก็ได้นะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็search เป็น WordPress นะครับ Password hash นี่เรา search ด้วย keyword ประมาณนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยมันก็จะมีเว็บที่ช่วยในการแปลง เช่นตัวอย่างนี้ ตัว WordPress Hash Generator ตัวนี้นะครับ พอเรากดเข้าไปนะครับ ก็ให้เราใส่ password นะ ส่วนตัวผมแนะนำว่าการที่เรามาใส่ password ที่เว็บนี้เราอย่าเพิ่งใส่ password ที่มัน secure หรือเป็น password ที่เราใช้จริงๆ ให้ใส่อะไรที่เป็นพื้นฐาน เช่น 1 2 3 4 5 6 7 8 อะไรแบบนี้ไปก่อนนะครับ จากนั้นก็ verify นิดนึง จากนั้นก็กด generate hash พอได้ค่า hash มาครับ ก็คือตัวนี้นะครับ มันก็จะรู้แล้วว่า 1 2 3 4 5 6 7 8 เนี่ย ได้ค่า hash มาแบบนี้ เราก็กด copy ก็ได้ครับ จากนั้นเราก็เอาไปวางนะครับ ในฐานข้อมูลของเรา แบบนี้นะครับ เราก็ให้มันอัปเดต ตอนนี้เราก็สามารถเข้าไปในตัวระบบหลังบ้านของเราได้แล้ว เดี๋ยวลองทดสอบนะครับ ก็จะเข้าไป 1 2 3 4 5 6 7 8 กด login โอเค เข้ามาได้ พอเข้ามาได้ก็ปกติครับ ก็มาที่ user แล้วก็ค่อยเข้ามาทำการเปลี่ยน password reset password อีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็มา set password ใหม่ตรงนี้นะ อันนี้ก็เป็นวิธีในการ reset password นะครับ กรณีที่เราจำไม่ได้ แต่เราสามารถเข้าถึงฐานข้อมูลได้ครับผม